แล้วแม่เฮ็ดหยังก็ตาม
มันยังเป็นขาวๆ อยู่บ่ เอานี่ เอาได้ละ
สาธุ มื้อนี้ป้าบัวก็ได้มาขอโชคขอลาภให้เด้อค่ะเด้อ ให้จะได้ก็ออกมาตรงๆ นั่นเลยเด้อ สามตัว ออกมาเด้อ
นี่
สาธุ สิบอก อย่าบอกสุนมาเด้อ สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ วันนี้ป้าก็ได้มาที่วัดภูหลวงนะคะ วันนี้ป้ามาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียน เจ้าแม่สุวรรณีนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าบัวจะพาขอโชคขอลาภนะคะ ตอนนี้กำลังจุดธูปอยู่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวธูปกำลังไหม้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ขอนแม่ก่อนนะคะ ไปขอที่ขอนแม่ก่อนนะคะ ไปลูบแป้งกันก่อนเนาะค่ะเนาะ มาได้อค่ะเด้อ มาโชว์นำกัน สาธุแม่เอ้ย ถ้าให้ตัวใดก็ให้เห็นชัด ให้ FC เพิ่นเห็นเด้อแม่เด้อ ให้แม่ดังทะลุปรุโปร่งไปเลยเด้อแม่ แม่ให้ตัวใดให้ออกมาชัดเจน ให้ FC เพิ่นได้เห็นเด้อจ้าเด้อ โปรดภัยลูกหลานทั่วโลก ที่เพิ่นจะได้โชคได้ลาภ ออกมาให้เพิ่นเห็น จะได้มีคนมากราบไหว้แม่หลายๆ ซื้อชุดงามๆ มาถวายเด้อจ้า FC เห็นตัวใดค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ นี่ เบิ่งดูค่ะ เห็นตัวใดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อนนะคะเนาะ ขออนุญาตลูบแม่เด้อ แม่เด้อ แม่สิทาแป้งให้แม่ โอ้ เขาก็ใส่คักแท้ เห็นบ่ค่ะ ลองดู ขอโชคขอลาภกันเด้อ ขออนุญาตเด้อแม่เด้อ ให้ตัวใดค่ะออกมาชัดเจน เห็นเด้อแม่เด้อ เห็นบ่ค่ะ เห็นคือป้าบัวบ่ค่ะ นี่ค่ะ ป้าเห็นเลข 7 แต่ค่ะเด้อ นี่ เลข 7 นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูดีๆ นะคะ เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ โชคไผโชคมันนะคะ ตาไผตามัน ป้าก็เห็นเป็นเลข 7 ตัวเดียวนะคะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ นี่ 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 สามตัวตรงๆ เลยแม่เอ้ย นี่ สามตัวเลย เห็นแต่เลข 7 782 บ่แม่ สาธุ นี่ นี่นะคะเนาะ สามตัวเลยค่ะนี่ นี่ เป็นเลขใดค่ะ เบิ่งดู นี่ค่ะ เป็นเลขนี้เนาะ สาธุแม่เอ้ย แค่นี้กันนะคะเนาะ เดี๋ยวป้าบัวจะพาไป ไปเบิ่งธูปก่อนนะคะเนาะ ป้าจุดธูปไว้นะคะนี่เนาะ มีสองนะคะเนาะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกไม้เจ้าแม่ท่านสวยจริงๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตเด้อ นี่นะคะเนาะ นี่คือเลขธูปนะคะเนาะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้ว สองตัว สองตัวเนาะค่ะ 26 ยังอีกตัวหนึ่งค่ะ ยังอีกตัวหนึ่ง สาธุ ให้ออกมาตัวนี้ได้แม่เด้อ แม่สิได้กินขนมนมเนยแซ่บๆ ซื้อผลไม้มาถวาย นี่นะคะเด้อ เข้ามาเบิ่งช่องป้าบัวกกอกนะคะ ป้าบัวได้มานำมาเอาโชคนะคะ มื้อนี้นะ อยู่วัดภูหลวงนะคะ อยู่กับขอนเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ เจ้าแม่สุวรรณีนะคะ สาธุ ให้ตรงกันเด้อกับขอนที่ลูกเห็น สาธุ ให้ออกตัวนี้ตรงๆ ได้แม่เด้อ ให้เอฟซีเบิ่งให้เขาเห็น ให้เขาถูก เขาร่ำเขารวย เขาได้ส่งเงินส่งทองมาให้ลูก ให้เขาส่งเงินส่งทองมาให้ลูก จะได้ซื้อชุดไทยมาถวายแม่งามๆ ให้ดังทั่วโลกเลยเด้อแม่เด้อ ให้ออกตัวนี้เด้อแม่เด้อ อันในขอนที่ลูกเห็นน่ะก็ให้ตรงกับตัวนี้เด้อแม่เด้อ ให้ตรงกันเด้อ ลูกได้นำน้ำแดงน้ำเปล่ามาถวายมื้อนี้จ้ะ ถ้าลูกถูก ลูกก็จะเอาหมากไม้มาถวาย เอาผ้าสามสีมาผูกให้ ให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภเด้อแม่เด้อ เฮงๆ ปังๆ นะคะ นี่ค่ะ 267 นะคะ ไม่ก็ 762 นะคะ กลับกันด้วยนะคะ ซื้อกลับด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ท่านก็ให้แล้วนะคะ ออกมาสวยงามมากเลยค่ะ สามตัวตรงๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ FC เห็นไหมคะ นี่นะคะ ป้าบัวพามาเอาโชคนะคะ ลองเสี่ยงเบิ่งนะคะเนาะ ป้าบัวก็มาหาให้พอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อหวยรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ พอยังทันอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นนี่ หาซื้อเลขรัฐบาลไว้เด้อค่ะเด้อ ลอตเตอรี่รัฐบาล เลขไอ้ลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ หาซื้อไว้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ยังทันค่ะ เพิ่งวันที่ 31 มื้ออื่นก็ทันค่ะ อันนี้ให้เพื่อเป็นแนวทางซื่อๆเด้อค่ะเด้อ ให้ไปซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเฮาเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ 267 762 นะคะ สาธุ ออกตัวนี้ได้แม่เด้อ ให้เอฟซีเพิ่นเห็นให้เพิ่นได้ถูกกัน ให้ดังทั่วโลกเลยเด้อ จะได้มีคนมากราบมาไหว้แม่ ซื้อชุดงามๆมาถวายแม่ ซื้อผลไม้หลากไม้มาถวายแม่เด้อ สาธุ สาธุ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้กลับเดินทางกลับกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือส่วนหน้าของเจ้าแม่นะคะ ท่านสวยมากเลยนะคะ ขออนุญาตนะแม่เด้อ ตัวใดแม่เอ้ย ให้เห็นชัดๆ หน่อย เลขสองตัว 32 หรือ 82 นี่นะคะ เบิ่งให้ดีเด้อค่ะนี่ น้องเพชรเห็นเป็นเลขหยังลูก ไม่เห็นเลข 8 ตัวเดียว
เลย
เห็นต้องพูดเลข 7
อ๋อ กระเบื้อง กระเบื้อง
อย่าตีธูปลงไป อย่าใส่เกิบขึ้นมา มีแต่คารวะเพิ่นนี่ ลงไป พูดหนูเบิ่งนี่ เอาเบิ่ง เบิ่งหั่น เบิ่งด้วย เลขหยัง เลขเห็นเลข
0 บ่
เลขหยังเนาะ
ถ้าค่อย
ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ ค่ะ ป้าเห็นน่ะเป็นเลข 8 ตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ แต่เห็นทั้งหางเพิ่นทั้งหลังเพิ่นน่ะ คือเลข 7 นะคะ เห็นอย่างละโตค่ะ สาธุ ใส่ 87 ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อันนี้คือให้เป็นแค่เพียงแนวทางนะคะ ให้ไปซื้อหวยรัฐบาลนะคะ เลขรัฐบาลไทยเรานะคะ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ